ว้าน้ำแห้งแท้นี่ป้า
ยอมรู้ป่ะ
คักแท้นี่
น้ำเจ้า
ป้าสิปลูกอย่างเด้บาดนี้ผู้พี่น้องเอ้ย
ใช่ไว้หวาน
เพิ่นเป่าให้บักดนๆใส่เด้อน้ำนี่ผู้
ใช้ไว้แต่เนาะ
เพิ่นเป่าเด้เป่าดนเติบ
ฮะ
ตั้งแต่เบาลิทันได้มาผู้
เอาหลายโอ้น้ำมันหลายกับบ่อนั่นน่ะ บ่อนั่นมันน้ำตก
โอ้ยมาดเป็นยวกกันได
เออย้ำเข้าไปอีก
<laughs> ยับเขาอีกแน่ โอ้ย <laughs> โอ้ยป้า
เยี่ยมยอกกันแล้ว ก็ ต่อ
เออ
เป็นยอก
อ่ะพอก่อนพอก่อนมันนี่พอก่อน นับ
เออ
หก เจ็ด
โอเค
เจ็ดพันบาท
ครบเนาะ
เงินน่ะถือมาพอแล้วพอแพ้แต่ แต่ว่าเมื่อคืนนี่เขาไปแบบเร่งด่วนเราเลยไปใช้จ่ายมั่วๆในหันเด้
อืม
ที่จริงเขาก็ไม่ได้ใช้ดอกเงินส่วนนั้นนะแต่เวลาเขาจำเป็นแล้วเขาใช้
อืมอืม อืมอืม
ใช้แล้วเป็นหนี้ได้บาทนี่เนาะ
<laughs>
เอา
เอ้ยจำเป็นเนาะบ่ว่ากันพี่น้องเอ้ย
ถือว่าเจ็ดพันบาทน้อยเนาะ
โดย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 
นับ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 ก่อน
ขอบใจขอบใจ
นับเบิ่งก่อนเนาะ
โดยโดยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะ
โอเค
โอเค
เนาะจะได้การขอบใจขอบใจทางอ้าย
ขอบใจเด้อขอบใจ
เด้อเด้อ
หลายๆเนาะ
โดยโดยโดย
แม่นขอมกขอบใจ
แล้ว
อ้าวโอเคพี่น้องเนาะทักทายสบายดีถ้ารอเบิ่งน้ำอีกทีหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้เพิ่นขุดแล้วทางนี้โอ้ กำลังต่อท่อต่อหยัง ดินก็ดินอ่อนเนาะผู้ ชุบชุบ อ่าถางปลาออด
ล่างก็ได้เบา สูบน้ำล่างก็ได้ คำพา
นี่ได้น้ำนี่
เจ้าอะไรคำพาเอ้ย
เสียงคำพาเสียงคำพาบ่
เสียงกำพาปลาออด
คำพา
ปลาออดว่ะ
กินแล้วบ่น้ำเสียงคำพา
ชุบ ยินน้ำให้เพื่อนเด้อเด้อ
เจ้าเจ้า
จะว่าเราโฉดอยู่ปะจ๊ะฮะ
แอบปิ้งมาบ่ฮะ บ่ว่าดอก
<laughs> เอ้ย
โอ้ไม่ไม่ดีไม่ดีนี่เนาะ
ดีแล้วนี่สุดยอดแล้วล่ะ
ไม่ไม่ไม่เศร้าเลย
แม่น
ยอกน้ำจากจากได้จังให้เงิน
ได้
น้ำบ่จากจากน้ำบ่แตกบ่ให้เงินเลย
<laughs>
รับประกันรับประกัน
น้ำน้ำน้ำจากจากเลยเจอนี่น้ำให้ไปเนี่ย
ให้เบาลิ
แบบนี้ เลย
ทำกันแล้วบ่เนี่ย
ไปถามกินเลย
สูงยังสูง
นี่ช่วงลื่นน้อยหนึ่งนะ
สบายดีก่อนสบายดีก่อน
ลื่น
ไปดี
ลื่นน้อยหนึ่ง
สูงสูงเดินตัวไหน
แม่ไอ้ทำพาไปแล้วพุ่น
สูงสูงเสา เอาออกรถ
กินข้าวยังมื้อเว้นนี่นะ
ลื่นน้อยหนึ่งเอาลงอีกน้อยหนึ่งไอ้
แม่น
เพิ่นกินตำบักหุ่งน้ำอยู่ว่ะ
กินหมดทุกคน
เด้ข่อยข่อยว่าแล้วเตรียมบักหุ่งไว้ตามจุเพิ่นกิน
กินคนนอกคนในกันกินน้ำกัน
แซ่บแล้วเนาะ
หมดทุกคนเลี้ยงหมด
เจ้าเลี้ยงเพิ่นได้
แม่น
ดีใจดีดิ
แล้วว่า
เฮาเอาเสียวเข่ามามันลืม
บ่บ่เป็นหยังบ่ต้องว่า
เพิ่นมาหนึ่งบ่จะมาหนึ่งบ่
แม่นเพิ่นมาเพิ่น
โอเคแล้ว
ว่าสิไปซื้อของกินว่าบ่ซื้อก็ยากสิมาเขา
ตำบักหุ่งซุ้มกันมันก็แซ่บอยู่แล้วเนาะตอนเว้น คักอยู่ได้
ในทีมงาน ม่วนกินในกินในผม
ในโฮมเลย
นี่แหละแถวนี้
นี่ซุ่มกันในห่มบ่เลยเอ้ย
แม่นบ่พ่อน้องแพทย์สวัสดีพ่อน้องแพทย์ขอบใจพ่อน้องแพทย์เด้อวันนี้เด้อ
แม่น
มาแล่นเหาะ
<laughs>
แต่ดักแต่เด็กจำมันนี่เนาะ
ก็บ่เลิกปานใดข้อยก็ได้ เอ้ย มาเห็น อ้ายเพิ่นขุดดุมขุดหยังห่างไว้แล้วบ่มีน้ำเลยข้อยตกใจเบิดป๊าดโต
อืม อ้ายเอิ้นบุญผงรถขนาดเด้อ
<laughs> ต้องเจาะใส่ลมบัดนี้เนาะ
เขาเคยเห็นในคลิปได้รถบุญผงน่ะมันขี้ฝุ่นใครง่ายเนาะ
คอนเนาะ
เออแม่น
คอนกุ้มๆเลย
มีเดี๋ยวไรฮะ
นี่มันแพงกว่าแล้ว
แพงกว่ากันไหม
แต่ได้กลัวที่บ่งอกเบิดน่ะนะ
ราคา สองหมื่นปลายสามหมื่น
โอ
ราคา
้
ได้แล้ววันหนึงได้ตี
ได้แล้วได้แล้ว
กิน
ผมได้ได้
ปินหัวปินหน้าไปทางไหนป้าออด
ได้
มันกระดอมันนั่น
เอาเข้ามาพี่แล้วเนาะ
มันกระดอมันนะปินไปทางไหนล่ะ
มาทางนี้บ่คือไปทางนั้น
กินไปเบื้องนั่นแหละ
เป็นไปเบื้องนั่นบ่
มันจะบอกเกะกะ
เออเป็นเบื้องนั่นให้เพิ่น
อ่า
เพิ่นมักบ่ได้ก็จัดให้เพิ่นเลย
หมากกะโหลมันโอ้ย
น้ำน้ำเพื่อนน้ำยังไหลลง
ไหลลงพุ่นเลยยากล่ะ
ห้องลงไป
หิมหัวอยู่พุ่น
บ่เอ็นบ่มาเนาะบ่เอ็นเนาะจังเพิ่นไปไสเนาะ
จ้า บางแอนเป็นผู้คุยเป็นว่าอย่างมา
โอ
อื้ม
กินฮอดเพิ่นบ่
กินฮอดอยู่
กินฮอดเบาแอน
บอกคำไพ่พร้อมเนาะ
แม่แพ้ก็กินฮอดเมื่อแต่ละคนเพราะแต่ละคนมีแต่ผู้ใจดี
<laughs>
เลยเลยเลยเพิ่นบ่ถ้าตั้งเฮือนตั้งศาลพุ่นละเพิ่นสิมาช่วยอยู่ดอกเนาะ
แม่น
เพิ่นสิมาจับช่วยอยู่นี่ยังบ่ค่อยมีเวียกปานใดเพิ่นเลย บ่เข้ามา
เอ้าว่ะ
โอเคแน่นหนาดีบาดนี้ เอิบ
ฟ้าอยากสูงตัวนั้นเนาะ
หึ
ปิดมาทางพี่พอดีงาม
โอ้ยบ่สูงง่ายบ่สูง
เนาะ
บ่สูงดอก พอดีเฮาว่ะ เนาะพอดีสูบได้คนสูงอยู่เด้ สูบน้ำจำนี่โอ้ยพอดี
เรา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 หมักแนวสูงๆยาวๆได้
แม่นบ่
เพราะปากหน้ามันสูงมันจะหน่อยจ้ะเดี๋ยวมันก็โทษแล้วเทียบความสูง
มันสูงก็หาแนวมางอยเอ้า
แม่นเฮาไม่กัดอหย่างห้อยก็ได้ดอกบ่ยากดอกคักละ
เนี่ย
เรามันหมักมาทางนั้นเนาะ
เออ
มันจำใกล้แดดละ
โอ้ยคักอยู่บ่ดีคือเราว่านี่ก็นี่ก็ได้ไหลลงพุ่นรถพุ
ลงเลย รถไหลมาพานลงไปน้ำเมาป่ะ
อืม
มา
จับต่อไปท่อไปรถได้ไหน
เฮาบ่เคยเห็นรถเด้ติบ่เกินบ่เกินสองมื้อได้ยินบ่เตอร์ว่าโอ้ยแต่พาเฮ็ดท่อรถแล้วว่ะ
<laughs> เอ๊บอืม
โอ้กระโดดมันนะบ่แพ้
โอ้
โอ้คือเท่านั้นบอกคือว่าเอาบุกโลใช่แล้ว
สุดแล้ว
น้ำน้อยก็ใส่ใส่ใส่ท่อน้อยเอ้ยน้ำลายใส่ท่อน้อยสนอก
อ่าพ่อถึงน้ำลงหลายเลยเด้เนาะ
นั่นแหละ น้ำมีสองสามเมตรน้ำจกไปถึง
อ่า
ถ้าน้ำน้ำ
แม่น้ำเขาแก่มานะบ่จักเนาะ
ว่า
<laughs> ถึงน้ำไว
เออได้ขอบใจขอบใจ
เอาจอดนะ
นั่นห้องว่าใส่มันเนาะตัวนี้เนาะ
ใส่โอ้
มันไหนตัวนี้
เรียบร้อย
โอ้
นั่นเด้ถึงน้ำไหลหลังบ้ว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 ง โอ้
น้ำระดับบ้วงบ้วง
แม่น เบาหลีเอ้ย
จ้องจ้องจ้อง
จวงจวงจวงน้ำแล้วเจ้าถ้าเบิ้ง
โอ้ยโหดอีหลี
ต่อ
บ่อยากมันลุยลงว่าน่ะยังได้แห้งครับ
ยังไม่ได้แห้งอย่างนะ อ๋อออกได้ได้นี่
อ้าวแล้วยังไม่ได้ยอก
ยังไม่ได้โยกครับ กำลังป้อนท่อลง
ตัวกำมันยังไม่ทา
บ่บ่
ทา
บ่นะ
ฮะ
บ่นี่ เฮ้ยเงามา
เดี๋ยวพาย่องได้มันสิบ่แห้งเนาะบ่แห้งมันลุยลงเนาะ
ยกไป
ทาหรือบ่
โอ้ตะ
ความดันลงมา
โอ้ยันรุดกันไว้ก่อนเราอะ โอ้โห ขาดปูด
นางน้อย
รุดนี่ก็โอ้ยออกยากได้นี่
ตัวกำมันทาบ่
บ่อยากครับ ลูกชายเจ้าบ่พ่อแพทย์
นี่แล้วเอิ้นข่อยพ่อได้
เพิ่นมาแต่เพิ่นมาแต่ในเมืองบ่
มาแต่ในเมือง
เออ
บอกเราเอิ้นอ้ายวะ อยากเอิ้นพ่อเราวะ
ห้าสิบปีเอิ้นอ้าย
โอ้ ห้าสิบปีนี่ซ้าย
ห้าสิบปีคือยังรอแท้ว่ะป้าแล้วนะ
เป้าทุนนะ
ห้องพ่อก็ได้ห้องรถ
แม่นได้เบิดเฮาบ่ได้เนี่ยดอกเฮานะ ห้องพ่อห้องอ้ายห้องหยังได้เบิด
ป้าเราเยอะอยู่วันนี้ป้าอ้อน
ว้าน้ำแห้งแท้นี่ป้า
ยอมรู้ป้า
คักแท้นี่
น้ำเจ้า
ป้าสิปลูกหยังเด้บัดนี้พูพี่น้องเอ้ย
ใช่ไว้หวาน
เพิ่นเป่าให้บักดนๆใส่เด้อน้ำนี่พู
ใช้ไว้ใส่เนาะ
เพิ่นเป่าเด้เป่าดนเติบ ตั้งแต่เบาลิทันได้มาพู
บ่นั่นน่ะ บ่นั่นมันน้ำ
โอ้ยมาดเป็นยวกกันเลย
เออยังไป
ยับเขาอีกแน่ โอ้ย
เรื่องงอก
โอ้ยป้า
ว่าลุง
เออ
ยิ้มเลย
อ่ะพอก่อนพอก่อนมันนี่พอก่อน
โอ้
น้ำที่ท่วมโลกนะ
ย
นั่นเจ้าก็เอาแป้งสีปลายมากินใช้
คักอยู่เนาะ
คักกันแล้วเบาลิ
ข่อยมักอย่างหนึ่ง
เอาไม้มากาดมาห้องก็ได้เฮ็ดห่านนี่ก็ได้
เสียงบ่ดังทีมงานนี่
แม่นก้อยถ่ายคลิปก็ธรรมดาได้
เสียงทีมงานอื่นเด้
หมูเสียงดังรถเพิ่นแต่ว่านี่ธรรมดาดังตื้อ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 
จะเป็นอย่างคน
ต้นข้าวเลยใส่
นั่นล่ะสบายดีด้วยล่ะ
สบายดี
แม่ให้จากพันมันนี่มาซื้อขนมมา
ลุงไห่สิบหก
ผู้นี้บ่
ลุงไห่หกพัน
ผู้นี้บ่ให้น่ะ
ลุงคำไพ
ลุงใหายหกพัน
ลุงคำไพ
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 พร้อม
แล้วมาดิ
มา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 
แต่ละเมื่อแล้ว
ลุงคำไพใหายสามพันอันนี้ใหายสองหก
แม่น
โอ้
พันให้
ได้หลายแล้วดิมาปั่นนะดิ
หกพัน ซื้อขนมให้กันไว้
อ้ายนี่พี่น้องเรียบร้อยบาดนี้
ผ่านบ่ผ่านบ่พอจ่ายเงินอยู่บ่นี่
พอใจพอผ่านแล้ว
<laughs>
ได้ดีได้ด
เออี
ได้เรื่องอยู่บ่
เห็นเรื่อง
ช่างได้ล่อบ่ช่างฮะ
สั่งก็รอ
ช่างก็ล่อ
ผู้ถามก็รอ
เอ้ย
ช่างก็ล่อ
รอหมดเนาะ
มีแต่ว่าหักสมหักษาเอาเนาะบ้านนี้เนาะ
แม่นแล้ว
เจ้าให้ละ
หักสมหักษาเอาเห็ดหัวเห็ดแค่เอาได้ป่าเอ้ยบาดนี้ยันงัวมันเข้ามาดิ โน
อืม
ก็มากินช่างบ่
มากินน้ำสร้างนี่แล้ว
เออยังมาตามทอดอะไรเนี่ย
ตามท่อฮักได้
ถ้าถ้าแม่นเฮาได้น้ำได้น้ำแต่เช้านี่คือสิแล้วไวกว่านี้
ยกลงมาถ่ายเจ้า ม่วนอยู่
แม่นบ่ลิ
โอ้มันก็
เนาะ
แม่น
จะจ้างเนาะเย็นเรา
ม่อนมาป่าจะโยกกินนี่
นี่ออกแบบนั้นนะ
ม่อนอยู่บ่
นี่ออกแบบ
คอย
เอาอันนี้ดิ
ฮะ
ไปตัดเกิดผมมาใส่
ยังไง
อะไรก็
โอ้ ตัดเกิด บ่ได้ต้องมือแหงตีงน้อยหนึงก็ออกโลดนะโอ้ครับแหละนี่บ่เมื่อยได้ก็อยู่ใหม่
บ่
บ่เมื่อยแล้ว
ม่อนบ่พ่อลุง
โอ้ยลวก
ลองมึงดูพ่อลุงโอ
เต็มคุยก็ยังได้เต็มคุยนี่ก็ยังได้โอ้ตีงน้อยหนึงก็ออกเนาะน่ะ
้ โอ้น้ำแห้งน้ำแห้งผู้
อ๋อ
ได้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 พลาดแล้วค่อยว่า
ว้า
อืมครับครับครับ
ตามนี้เนี่ย
สุดยอดแล้วซ้ำนี่ล่ะ
นั่นเนาะเอาลวดมาหัดไว้เด้อนี่เจ้ามันดีดขึ้นเทิงเลยนี่
เออดีดนะจะไหนฟอยมันรวมๆมันก็ดีด
เออ
เออ
ฟอยมันยังฝืดอยู่หน่อยหนึง
ดีดแล้วเอาหนังมาเกาะไว้ได้
เออเออ
เด้อป้าหาแนวมาหัดเด้อ
โอ้ โดยโดย
เจ้าเอาเชือกกี่ชังก็ได้เชือกสายส่งสายเส้นก็ได้
มาแล้ว บัด เอาลวดก็ได้เอา
มี
เดี๋ยว
อย่าง
บ่สายส่งนะดึงมาดู
ทำรถให้ได้ก็ได้นะ
<laughs>
เอาดึงสายส่งมาดิ
เกาะไว้เนาะ
แม่น
เอาลวดเอาเชือกเอาหยังก็ได้
เอากับป้า บ่กับป้าออดจนป้าออดเหงาแล้วบ่ลีนี่มักว่าหยอกอะไร
เป็นไดเบานี้
ฮะ
สร้างเพิ่นแล้วได้
เพิ่นอยากทำเงินเดือนแล้วบ่
เพิ่นจะรับเงินเดือนแล้วบัดนี้
มามาถ่านเพื่อจะได้จอกันเที่ยงกันเนาะ
แม่น
อ่ะ
ภารกิจเพิ่นเสร็จสิ้นแล้วเด้
ได้ นายใหญ่หมู่ได้มาพี่ไอ้มาพี่
ได้ได้
เจ้าเป็นนายหมู่ได้ เอาแห่เนาะ
จักโมงพอเมีย
เป็นแต่ช่วยแต่ตัวที่ได้
จะหน่อยกับเมื่อไรล่ะเอ้ยพี่น้องเอ้ย
มาเห็นรถมันก็
ใช่
นี่ละอยู่หั่นละ
มาคอยสิคุ้มกล้องให้
ถือว่าตามตกลงกันตามตกลงกัน เจ็ดพันบาทเนาะพอน้องแพทย์
โอ้โดย คึดคึดเอาเอามุมนี้บ่
มุมใดก็ได้นะกล้องข่อยนะมันได้เรื่องอยู่ดอก
โอเคโอเคโอเค โอเคมุมนี้ล่ะ
ดำคลืออยู่
เอ้ยนี่พี่น้องเอ้ย
โทรหามื้อเช้าเนี่ยว่า หากเจ้าโทรมันมานำรถอะนะก็เจ้าบ่โทรติดผู้ใดบ่ฮู้
อืม แจ็คเป็นตัวไปตัวที่เนาะ
โทรติดข่อยโทรติดข่อย
แม่นบ่
แม่น
ไปหาพ่อแพทย์วะ
แม่น
บ่ได้แหละค่อยโทรอีกเทื่อนึงแหละ
นี่พ่อแพทย์นามบัตรละ เก็บไว้เนาะเพื่อเพื่อ
เออเก็บไว้ เพื่อได้
เอ้าเพื่อนข่อยก็ยังได้มีน้ำจอได้
ยังบ่ได้มีบ่
แม่นใช่น้ำอ้าย
สนามบ่บอสบ่
แม่น
อ้าโห
คุณได้
น้ำแห้งจนนั่นพุ่น
บ่ออด
น้ำแห้งน้ำ
เจ้าอย่าแนมเพิ่นหลาย
เพิ่นสิเขินเนาะ
เพิ่นเพิ่น เพิ่นเพิ่นเมื่อแล้วเพิ่นเจ้าเพิ่นเหงาได้อฮะ
<laughs> โอ้มันหลายแท้นะ
มือหนึ่ง
เออ
โอ้ เออ เอา
คิดว่าบ่คิดว่าบ่ครบนะ
หนึ่ง
อ่า
คอยเป็นหนี้เจ้าไหนเนี่ยหกแสนบ่
หกแสน
เป็นหนี้พ่อน้องแพทย์หกแสนพี่น้องมันนี่ หนึ่งสอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด
<laughs> โอเค
เจ็ดพันบาท
ครบเนาะ
เงินน่ะถือมาพอแล้วพอแพทย์เอ้ย แต่ว่าเมื่อคืนนี่เขาไปแบบเร่งด่วนเราเลยไปใช้จ่ายมั่วๆในหันเด้
อืม
ที่จริงเขาก็ไม่ได้ใช้ดอกเงินส่วนนั้นนะแต่เวลาเขาจำเป็นแล้วเขาใช้
อืมอืม อืมอืม
ใช้แล้วเป็นหนี้ได้บาทนี่เนาะ
<laughs>
เอา
เอ้ยจำเป็นเนาะบ่ว่ากันพี่น้องเอ้ย
ถือว่าเจ็ดพันบาทน้อยแล้ว
โดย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 
นับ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 ก่อน
ขอบใจขอบใจ
นับเบิ่งก่อนเนาะ
โดยโดยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะ
โอเค
โอเค
เนาะจะได้ก็ขอบใจขอบใจ
ขอบใจเด้อขอบใจ
เด้อเด้อ
ทางอ้ายหลายๆเนาะ
โดยโดยโดย
แม่นขอบมกขอบใจหลาย
แล้วมีเทื่อหน้าเขาก็สิบริการเพิ่นอีก
โดย
ๆแม่น
เพราะว่าด้วยเสียงเครื่องยนต์เพิ่นก็คอยเนาะ
โดยโดย
แต่สร้างเพิ่นก็โอ้ยแบบ
ใจดีกินหยังก็กินได้นี่เพิ่นบ่ได้ถามกินลาบงัวได้
ใจดี แม
โดยโดย่โดย
นมีหยังก็กิน
เลยเลย
โดยโดย
เอาโอเคบัดนี้จังไดก็
โดยโดยโดย
อยู่ดีมีแฮงบัดนี้ขอบใจหลายๆอ้าย
โดยอยู่ดีแพงกันได้โดยขอบใจขอบใจ
กลับแล้วเนาะเลยเลยเลย
เด้อเด้อเด้อ
ขอบใจ
อ่าทีเด้อ
อ่ะสบายดีพี่น้องเอ้ย
เอ้บาทนี้ไป
อ่าเรียบร้อยน้ำสร้างป้าออดพี่น้องเอ้ย
น้ำสร้างปลาออด
แม่นแม่น
มันก็ออดงามอีหลี
น้ำออกจวดจาดจวดจาดน้ำแห้งพี่น้องเอ้ยเนาะ
เรื่องบอกว่าออดน้องไอ้ใจน่ะน้อง
อ่า
ค่าละยอก
เอ้ยไอ้บ่ได้
พูนเด้
เบิ่งก็ได้
มากินน้ำนม
ว้าต่อ
หลาย
สร้างเพิ่นโยกพูน
ไอ้บ่ได้มากินน้ำนม
จวดจาดน้ำ
กินสามปียังบ่เบิด
โอ้โห
กินสามปียังบ่เบิดโอ
นี่เลยเจ้าว่ากินน้ำแล้วบ่
้
แขนเดียวก็ยังได้เนาะ
อืม
โอ้แคนเดียวก็ได้ได้พุ่น
ตามมาอย่างห้อง
สองมือยัง
ต่อ
อ่าดีดีใจดีใจพี่น้องเนาะ
ดีใจนะป้าออดเด้นี่เนาะป้าเนาะ
โดยโดย
ดีมกดีใจน้ำป้าเอ้ย
เอา
จะได้เบาลิ
เปาลีสิบอกแล้วอีกเทื่อนึงว่า
กิน
ขอบ
เอ้ยจูลี่เด้อเป็นผู้เจาะ
ก็ได้นะ
เจ้าน้ำ
แล้วกับแม่นั้นชิลิเป็นผู้จ้าง
กินได้ยังกินได้นะ
กับกระพุ้ยเนาะ
โอ้โดย
เป็นผู้จ้างค่าอันนั้นนี่
สมทบน้ำกันเนาะ
สมทบกันถือว่าเป็นผู้ร่วมผู้ร่วมป้วมเปี้ยมกันนะ
อ่า
ในงบประมาณในตัวนี้นะ
แมนแมนแมน
เขาเลยเลยบ่จักความสิเว้า
<laughs>
<laughs> เนาะก็เลยแบบว่า ผู้ใหญ่เพิ่นนะมีความประสงค์อยากให้เจ้านะ
ได้น้ำได้ในบ่
แม่นชีวิตที่ดีขึ้นนั่นล่ะเพิ่นบ่เกี่ยงดอกว่าเพิ่นสิซอยหยังซอยหยังขอเพียงแต่ชีวิตเจ้าดีขึ้น
เมื่อยก่อนมันร้อนมันเน่า
ดีใจบ่นี่
ดีใจ
ดีใจบ่ปะได้เฮือนได้ซ่านแล้วสิบ่ไปทางใดบ่
แบบดีใจแล้วก็ใส่ดีใจ ก็บ่ได้ไปทางใดก็ไปอยู่ดอกไปเล่น
ไปแล้วเนาะบ่ไปสิกินหยัง
เออ
ไปหัวก็ได้เนาะมันจะไปหากินหาอยู่หั่นเด้
เออใครอยู่ นี่เราปลาเฮือนปลาซานไปพู้น
มีบ่อนรับจองจ้างก็ไปเลยเนาะบางเทื่อก็ได้
โอ้ไป <laughs> แม่นบ่ว่าดอกตอนนั้นเนาะ เออ
ชอกอยู่หากิน
รักสมรักษาเอาบาดนี้
แม่น
เฮ็ดหัวเฮ็ดแค่เอาเนาะป้าเนาะโอ
มีแต่ว่ารักษาเอายันงัวมันดุดเนาะ
้ แม่น
น้ำนี่หลายสมควรประเภทเลยถ้าเคยซองเบิ่งนี่
หลายหลายหลาย หลายน้ำ
ชายนี่มันบ่อึดน้ำเนาะ
มันหิมห้องเนาะแถวนี้เนาะ
ครับอีกอย่างยามนี่นะใครเนี่ยแต่เฮาซักเลิกไว้แล้ว บุญหูใหญ่อยู่บ่นี่
อืม ให้แล้วพุ่น
อ๋อ
พุ่นหัวใหญ่เอาลายใช้ได้
ไว้ ไว้ลงหมุดเนาะเวลาฮ้อน
<laughs> เออ
ดีใจได้ได้น้ำได้เสามื้อนี้ถือว่าภารกิจค่อยเสร็จสิ้นในบทบาทเพียงเท่านี้
เลย
ในเคสนี้
อ่าอ่า
ถ้าเพิ่นสมมุติว่าเพิ่นอยากใช้อีกอะเพิ่นก็ติดต่อหามาเองเนาะ
แม่น
ถ้าสมมุติว่าเพิ่นใช้งานเฮาอยากใช้งานเฮาอีกเพิ่นก็ติดต่อเฮามาอยากให้เฮาเป็นสะพานบุญให้หั้นนะพ่อน้องแพทย์เนาะ
เลยมีแต่
มื้อหน้าพ่อแพทย์ข้อยจะบอกเจ้าวันนี้
มื้อฮะ
มื้อหน้า
จะได้
ให้ป้าออดต่อยหมักขามป้อมไว้มากินส้ม
กินส้มบ่ปะเอาจิต่อยอยู่บ่ล่ะปะ
เนาะ
เดี๋ยวเขาก็ต่อยไว้
อยู่ใจมาคำป้อม
หาเอาแล้ว
อยู่ห้านก็มีนะ
<laughs> เน่เน่นี่กกนี่ฮะมีอยู่นี่นี่
อยู่นี่ก็มีบ่จัก
ในนี่ข่อยกินแล้วในนี่ในนี่ยังสองสามหมาข่อยจ้องเอาอยู่มื้อนะ
มันมัน มันแซ่บอยู่นะ
แซ่บมีแต่ว่ามื้ออื่นก็ข่อยสิดำเนินเรื่องไม้เรื่องตอกนั่นแหละเบาดีเอ้ย
อะ จะไปแวะสั่งไว้เลยเด้อ
แม่นข่อยเอาเบอร์แล้วแล้วบ่ยากอะนะ
อาจารย์ โอ้ยไปแวะสั่งต่อหน้าเลยให้เราจุด
อ่าสั่งก็ได้บ่ยากดอกเบาดีเอ้ย
เมื่อวานได้เห็นเจ้ามาค้ามถามพวกเจ้ามาค้าม
โอ
บ่มีเพลง
้
<laughs>
เมื่อวานนี่ไปใช่
เมื่อวานนี้เขาออกไปนี่
โอ้เฮา เออเฮาไปเวียกเนาะ
แม่น
เอาเอาเอาโอเคแล้วพ่อแพทย์จังไดก็
เอาแม่นแม่น
ให้ป้าออดขอบคุณอีกครั้งหนึ่งบ่
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเด้อป้าเด้อขอบคุณทาง
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับป้า
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอีกเทื่อนึงหั่นแหละทางผู้เพิ่นเจาะน้ำเจาะในให้หั่นแหละ
ซื้อนี่แหละก็
อ่าเอื้อยจูลี่แล้วก็กับแม่นันซิริหั่นแหละ
นี่ ก็จะได้เด้อเจจุลี่และแม่
แม่นันซิริ
แม่นันสิริที่ได้ช่วยสู้ให้ผู้ข้าพ้นโพต่อไปนี้ก็ขอให้แม่เจ็ดอันนี้
ทางทีมงานพ่อมขอบคุณทางทีมงานนี่เบิดทุกคน
ทีมงานทุกผู้ทุกคนและก็
เอฟ ซี ผู้เพิ่นติดตามเนาะ
เอฟซีที่แบบติดตามขอให้แบบให้ลุ่งให้เรื่องกันไปเรื่อยๆแหล้วเนาะ
เอ้ย
โดยโดย
อ่า
เจ้าก็คือกันเด้อ
คือการคือการป้าเอ้ยเอาจะได้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงบ่สุขุสุคนหั่นแหละเนาะ
โดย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  โดยโดย
อ่าขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานบ่สุขุสุคนป้าก็อยู่ดีมีแฮงสู้ๆเด้อป้าเด้อจะได้ก็ได้เด้อ
โดยโดยโดย
ดีใจนำเฮาก็ได้มีแต่ฮักทรงรักษาเอาและผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเอาให้มาส่ำนี้แหละเนาะ
โดย
แม่
เป็นของเฮาเด้อป้าเอ้ยบาดนี้
บ่ได้เป็นของไผบ่
บ่ได้เป็นของไผ
พ่อแพทย์บ่เอาบ่ช่างนี่
บ่เป็นของเป็นของป้าออดแล้ว
เอามือ เออแต่ว่าเอาเอามือบ่ได้ดอก
บ่ได้มีแต่ป้าออดดูแลเอาบัดนี้
อ่าโอเคบัดนี้ป้าออนสำบายดี
โอเคสำบายดีป้า
สบายดีสบาย
เด้อ
อ่าจะได้กลับก่อนพี่น้องเอ้ยพอน้องแฟดก็ได้ค่อยค่ำลงแรงแล้วบัดนี้ป้าพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ละสร้างเพิ่นก็ถือว่าบ่ค่ำปานใดรวดเร็วอยู่เพิ่นถ้าเพิ่นบ่ท่าน้ำมื้อเช้านี้แห้งแล้วก่อนนี้แห้งไวกว่านี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ต้องอ่าขอขอบมกขอบใจทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเอ้ยทางเอื้อยจูลี่แล้วก็แม่นันแม่นันสิริเนาะพี่น้องเอ้ยเจ้าน้ำเจ้านายให้ทางป้าออดพี่น้องเอ้ยจะได้ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะพี่น้องเอ้ยขอขอขอบคุณขอบคุณ
ดี
เอฟ ซี เบิดทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเอ้ยเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขสุขคนสุขภาพแข็งแรงพอน้องแฝดก็สิขอตัวลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง